สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวิชาการงานอาชีพนะคะ มาพบกับคุณครูวิภานะคะเราจะเรียน ในเรื่องงานประดิษฐ์กันนะคะวันนี้เราจะมาทำการประดิษฐ์กระปุกออมสินกันนะคะ มาดูเลยค่ะ มาดูมาตรฐานการเรียนรู้ก่อนเลยนะคะ มาตรฐานที่ง 1.1 เข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม และ ลักษณะนิสัยการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม เพื่อดำรงชีวิตและครอบครัวนะคะ มาดูเลยความสำคัญของงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์นะคะ เกิดขึ้นจากชิ้นงานใหม่ๆนะคะ เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเองนะคะ หรือช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ฝึกทักษะงานการประดิษฐ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะได้ให้เกิดงานทั้ง4งานนี้นะคะ คือมีเกิดชิ้นงานใหม่ๆขึ้นมานะคะ ดูสินักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ขนาดไหนนะคะ ฝึกทักษะการประดิษฐ์นะคะ และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไว้นะคะ โดยเราจะประดิษฐ์กระปุกออมสินกันนะคะ โดยใช้วิธีการทำโดยใช้เปเปอร์มาเช่นะคะ คือใช้กระดาษที่เหลือใช้นะคะทำกระปุกออมสินกันนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูวิธีทำจากวิดีโอนะคะ อ้าวเชิญชมเลยค่ะ การทำกระปุกออมสินนะคะวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง มีลูกโป่งนะคะ มีกระดาษสีโปสเตอร์ แลกเกอร์นะคะ กาวมาขั้นตอนการทำอันที่1นำกระดาษที่เหลือใช้มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำเอาน้ำใส่นะคะ แช่น้ำไป ให้นิ่มนะคะ ให้นิ่มนะคะ เอาไปแช่น้ำ นะคะ แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาเป่าลูกโป่งขนาดตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็เอากระดาษที่แช่น้ำมาปิดให้ทั่วลูกโป่งนะคะ ประมาณ2 2 ชั้นก่อนนะคะ ต่อไปใช้กาวนะคะ กาวผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ ป้ายที่ลูกโป่งนะคะ ป้ายที่ลูกโป่งให้ทั่วนะคะ แล้วแปะกระดาษไปหลายๆชั้นเลยนะคะ ให้หนาเลยนะคะ หลายๆชั้นประมาณ 4-5 ชั้นนะคะ แปะไปให้ทั่วเลย ทั่วลูกโป่งนะคะ แปะไปเรื่อยๆให้รอบๆนะคะ แปะเมื่อเสร็จแล้วนำไปทำลายตากแดดให้แห้ง เมื่อแห้งเสร็จแล้วทำลาย ตัดหัวลูกโป่งออกนะคะ ปล่อยลมตรงจุกลูกโป่งออกนะคะ ปล่อยลมออกนะคะ ปล่อยลมออกแล้วก็ดึงลูกโป่งออกจากอะไรกระดาษที่เรา แปะไว้นะคะ ดึงลูกโป่งออกกับอีกด้านหนึ่งมาเจาะรูเพื่อที่จะหยอดนะคะ หยอดเงินนะคะ เจาะรู อันนี้ใช้คัตเตอร์นะคะ ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ นักเรียนต้องระวังด้วยถ้าตัดเองนะคะ ระวังมือนะคะ ใช้คัตเตอร์ตัดนะคะ ทำเป็นรูเพื่อไว้หยอดเหรียญหรือไว้หยอดเงินของเรานะคะ พยายามตัดให้ดีนะคะ อย่าให้บาดมือ งานนี้ผู้ปกครองให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ ตัดเป็นรูเลยค่ะ เป็นรูไว้หยอดเหรียญนะคะ เสร็จแล้วทำยังไง ทำไงต่อคะ นำกระดาษค่ะ นำกระดาษที่แช่น้ำแล้วนะคะ ให้นิ่มเลย ไปขยำให้ละเอียดเลยนะคะ ขยำขยำจนเป็นอะไรคะ ให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่กาวค่ะ ใส่กาวนะคะ ใส่กาวนะ กระดาษนะคะ ต้องแช่ให้เปื่อยนะคะ แช่ให้เปื่อยแล้วก็ขยำให้ละเอียดนะคะ นำกระดาษแช่น้ำให้เปื่อย แล้วก็นำมาผสมกาว ขยำขยำจนเป็นไงคะ จนได้ที่นะคะ ได้ที่เลย ขยำไป นะคะ ขยำไปเรื่อยๆ จนกาวกับกระดาษนั้นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เหนียวได้ที่แล้วก็นำกระดาษที่ขยำกับกาวนะคะ มาปะลูกโป่งนะคะ มาปะลูกโป่ง นักเรียนต้องออกแบบไว้นะคะ ว่านักเรียนจะทำเป็นรูปอะไร เราจะได้ปะลูกโป่งได้ตามอะไรคะ ตามขนาดที่นักเรียนต้องการหรือที่ออกแบบไว้นะคะ ปะไปเรื่อยๆนะคะ ให้ติดลูกโป่งนะคะ จนรอบตามที่เราออกแบบไว้นะคะ เรียนอาจจะมีแขนมีขาด้วยนะคะเมื่อปะเสร็จแล้วทำอะไรนำไปตากแดดนะคะนำไปตากแดดจนกว่าจะแห้งนะคะ เมื่อแห้งแแล้วเอามาทำอะไรคะทาสีค่ะใช้สีโปสเตอร์ทานะคะทาสี ให้เป็นรูปร่างที่เราออกแบบไว้นะคะ ทาจนทั่วนะคะแล้วตกแต่งให้สวยงามนะคะนี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่ออกแบบเสร็จแล้วแล้วก็นำไปทำอะไร พ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะคะพ่นแลกเกอร์เคลือบเงาให้เงานะคะ เสร็จแล้วก็ตากแดดให้แห้งเสร็จแล้วก็นำไปอะไรคะ ทดลองใช้โดยงานไปทำอะไรหยอดเงินเข้าไปนะคะหยอดเงินเข้ากระปุกออมสินที่เราทำนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วเป็นไงส่งคุณครูนะคะ ถ่ายรูปตอนอะไรหยอดกระปุกออมสินแล้วส่งคุณครูด้วยนะคะเอาเนี่ยคือตัวอย่างนะคะตัวอย่างการประดิษฐ์กระปุกออมสินนะคะนักเรียนออกแบบเองนะคะอย่าลืมทำส่งคุณครูนะคะอันนี้ครูจะให้ทำนะคะ2สัปดาห์นะคะ2สัปดาห์นะคะให้เสร็จส่งงานคือถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ พร้อมกับหยอดเงินเข้านะคะตอนหยอดเงินนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้อะไรคะประหยัด มีการอบออมเงินเก็บไว้ฝากออมสินนะคะ ค่ะวันนี้นะคะขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ